สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับเสือแสงทีมงานเงาตาแตกคันนี้ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่าของเราลูกค้าใช้งานอยู่ภาคใต้ชุมพรนะครับเกิดอุบัติเหตุที่ชุมพรแต่ลูกค้ามั่นใจในศูนย์เรายกสไลด์มาถึงเมื่อคืนเรามาดูกันครับว่า คันนี้ได้รับความเสียหายอะไรบ้างหนึ่งก็จะเป็นที่เรามองเห็นได้ชัดเจนก็คือฝากระโปรงหน้าครับรอยบุบชัดเจนนะครับพอรถชนด้านหน้ามาครับมันก็มีรายการต่อเนื่องครับเรามาตรวจสอบดูครับว่าคันนี้เป็นไงดูบังโคลนหน้าครับ บังโคลนหน้าข้างซ้ายนะครับก็จะมีรอยที่ฝากระโปรงกระแทก รอยขบเข้ามานะครับอันนี้เราก็เสนอประกันภัยเพื่อจะทำการซ่อมให้ลูกค้าด้วยครับบังโคลนหน้าซ้ายมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ ความเสียหายก็จะมีบังโคลนหน้าขวา นะครับ สันหักขายึดบิดงอนะครับ ชิ้นนี้เราก็จะเสนอเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับกับฝากระโปรงหน้า2ชิ้นนะครับที่ต้องเสนอเปลี่ยนส่วนบังโคลนหน้าซ้ายเราเสนอซ่อมสีครับ กันชนหน้า มาดูครับ คันนี้ก็จะมีเสนอกันชนหน้าเนาะกันชนหน้าฉีกขาด อันนี้เสนอเปลี่ยนครับ ไฟหน้า ขวา ขาหักนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่ครับเสนอเปลี่ยนแล้วก็อะไรทุกชิ้นสั่งจากมิตซูบิชิประเทศไทยนะครับ ไฟหน้าซ้าย ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ หน้ากระจัง เป็นรุ่น ของตกแต่งของมิตซูบิชินะครับเอลิท อันนี้ก็เปลี่ยนครับ โอเคมาดูภายในกันบ้างครับว่ามีอะไรเสียหายบ้าง แผงไฟหน้าด้านบนนะครับก็หักงออันนี้เราก็เสนอเปลี่ยนนะครับเราไม่ซ่อมตัวนี้ค่อนข้างที่เป็นเหล็กหนาแล้วก็มีเหล็ก2ชั้น3ชั้นซึ่งทำการเคาะยากนะครับเราต้องเสนอเปลี่ยนครับ คานหม้อน้ำตัวบนแต่นี้ช่างถอดออกไปแล้วคานหม้อน้ำตัวบนจากที่เราดูอันนี้เสนอซ่อมครับ คานหม้อน้ำล่างที่ยุบตัวเข้าไปครับดูได้เลยครับจริงๆมันจะตรงนะครับ แต่นี่คือมันยุบตัวเข้าไปเยอะเราก็ทีนี้เราเสนอเปลี่ยนครับ คานหัวกระซีรอยบุบ อันนี้เราจัดซ่อมนะครับเสนอจัดซ่อม ลูกค้ามาเมื่อคืนวันนี้เราเสนอราคาเสร็จสิ้นแล้วเราก็เสนอให้ประกันภัยรอการอนุมัติต่อไปเพื่อจัดซ่อมนะครับ ทุกท่าน ถ้าจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา เข้ามาหาเราได้เลยนะครับ Able Body and Paint ครับ ทั้ง 7 สาขานะครับเรามีทั่วกรุงเทพและปริมณฑลเลยนะครับโปรโมชั่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้า 7,000 บาทและงานสีนะครับเรากล้ารับประกันงานซ่อม 2 ปีเต็มครับ กับทีมงานเราทีมงานเสือแสงเงาตาแตกครับขอบคุณครับ